ละครเนาะ ไอคนสอนก็ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกันก็อาจจะหลงๆลืมๆบ้างอาจจะไม่สวยเท่าที่ควรก็ปล่อยไปแล้วกันเนาะ ไอตัวละครจะใช้โปรแกรม Inkscape เนาะ แล้วก็สำหรับไออันแรกที่เราใช้จะเป็นหมวดปากกาไอตัวปากกาเนี่ย เวลาที่เรากดค้างปุ๊บมันกดแล้วกดค้างเนี่ยมันจะงอเส้นได้ดัดเส้นได้ นี่โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ใช้ไม่ยาก เดี๋ยวว่าเป็นตัวละครง่ายๆกัน ชุบ ชุบ โอเคประมาณนี้ หูใหญ่ไปแต่ดัดหูหน่อยไอ้ถ้าเราจะดัดเนาะเราก็ใช้ตัวเนี้ยอันแรกสีดำๆกดปุ๊บ ปุ๊บเสร็จก็ใช้ตัวที่2ที่มันเป็นตัวดัดเส้นตัวเนี้ยถ้าเราจะดัดเส้น เราก็จะดัดชึบ ชึบ ชึบเนี่ยดัดงอนี้ได้ไหม งอเสร็จปุ๊บก็ชึบหูเล็กลงมาหน่อยหูใหญ่ไป ชึบหูใหญ่ไปโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเราก็จะได้โครงหน้าปุ๊บเราก็วาดหน้าวาดตาสักนิดสักหน่อย หูตรงนี้ทำเป็นง่ายๆเลข6ไอ้ที่พี่แบบว่าทำให้มันงออย่างนี้นะเพราะพี่แบบกดงอยำๆนะ อารมณ์แบบเนี้ย เหมือนพี่จะว่าเป็นเลข6เมื่อกี้ใช่ไหมพี่กดปุ๊บพี่ก็กดค้างปุ๊บปล่อย กดค้างปุ๊บปล่อยกดค้างปุ๊บปล่อยกดค้างปุ๊บปล่อยเฮ้ย เนี่ยเมื่อกี้มันดูดเส้นตรงนี้ใช่ไหมถ้ามันดูดเนี่ยให้ปรับปิดตรงเนี้ย มันจะปรับปิดออกปุ๊บ มันจะไม่ดูดเส้นแนะนำให้ปิด เปิดไว้ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตลำบาก โอเคปุ๊บ กดค้างปล่อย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  ปุ๊บพอเราได้ครบปุ๊บเราก็กด double click เพื่อตัดเส้นตรงนี้นะ เนี่ยกดคลิก2รอบมันจะตัดเส้นเห็นไหมพอพี่กดค้างบ่อย2รอบกดค้างปล่อยกดค้างปล่อยหลายๆรอบเนี่ยมันจะมีไอ้ยึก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 เนี่ยที่เป็นจุดแบบแกนกลางมันเยอะมาก ก็ปล่อยไปนิดหน่อยปล่อยผ่านไม่เป็นไรมากหรอก โอเคเราก็จะได้หูไปหูมา ทีนี้ก็วาดตาวาดตาตาวาดไงวะลืมละ เดี๋ยววาดคิ้วก่อนถ้าจำไม่ผิด ทำการรื้อฟื้น ชุบ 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 นะประมาณนี้ไหม ใช่ใช่ ก็ปุ๊บเอ้ยแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะแบบว่าเลือกสีขอบใช่ไหมให้กดชิปค้างไว้ปุ่มชิปนะ เนี่ยเราก็กดเลือกสีด้านล่างเนี่ยอันนี้เราจะเลือกสีขอบได้ ไม่มีสีคืออันนี้อันล่างสุดเนี่ยอันแรกเลยปุ๊บอันนี้คือเอาสีขอบออกเลย ไอ้ส่วนตาพี่จะเอาสีขอบออกก่อนละกันเพื่อความคมของเส้น ทีนี้ถ้าเราวาดตาใช่ไหม ดูนะปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมองทะลุใช่ไหมซึ่งถ้าเราไม่ต้องการให้ทะลุ อยากให้ตรงนี้เป็นสีขาวใช่ไหมเราก็จะใช้แบบว่าวิธีสันขวานเลย ชุบ คือวาดเส้นอีกเส้นหนึ่งซ้อนเข้ามาแล้วเราจะทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นสีขาว ชุบ ปุ๊บ เนี่ย ตัวนี้พี่จะใช้เป็นสีขาวนะ ปุ๊บ แล้วพี่ก็กดชิป แล้วก็เอาเส้นขอบออก ทีนี้มันจะทับใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมมันทับ ถ้าเราไม่อยากให้มันทับใช่ไหม นี่ ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือเอาไว้ล่างสุด อันเนี้ยเอาไว้บนสุด เราจะเอาไว้ล่างสุด ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะไม่ทับ แต่มันต้องอยู่ท่าไหนวะ เดี๋ยวเป็นสีแดงก่อน ให้มันแบบจัดท่า ให้เรียบร้อย มันจะอยู่อย่างเงี้ย นี่ปุ๊บ โอ้ ปุ๊บ แล้วเราก็ปรับเป็นสีขาว เนี่ย แล้วทีนี้เราก็คลุมกดอันแรกเนี่ย อันเมาส์ดำๆเนี่ยค้างไว้ ฟืบคลุมเนี่ย มันจะเป็น2 object ใช่ไหม เราก็จะ crop เป็นอันเดียวให้กด Ctrl G เนี่ยมันจะเป็นการกรุ๊ปลมเดียว เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้ตาแบบว่าที่มันด้านล่างเป็นสีขาวมาละ เราก็วาดลูกตาดำเข้าไป เนื่องจากพี่ไม่ค่อยชอบลูกตาดำเป็นกลมๆเท่าไหร่ ขออนุญาตให้มันเป็นแบบว่า ครึ่งกลมแล้วกัน ด้วยความชอบส่วนตัว ชุบ ชอบ นะ เรียบร้อย เป็นไง เหล่ท่อ ปรับ ใหญ่ไปก็ปรับลดเนาะ ไม่ค่อยกลางเลยอะเนี่ย แล้วถ้าเราจะสลับทางใช่ไหม นี่ปุ่มสลับทางอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็สลับขึ้น สลับลง สลับซ้าย สลับขวา หมุน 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 สี่ 360 องศา พี่ก็จะสลับ 180 องศาตรงนี้เนาะ มาใส่ชุบ เป็นไง ตาเกินเว้ย ปรับคางลง ปรับคางลง ปิดเพลงยังว่าน่าจะปิดแล้ว น่าจะไม่มีเพลงซ้อนละ เอ๊ะ เอฟ อ่ะ เรียบร้อย ตาเหล่นิดนึงเว้ย เอาปล่อยไปนิดหน่อยปล่อยผ่านเนาะ แต่มันก็นิดนึงอะ ถ้าเกิดว่าเรากรุ๊ปเราจะกด Ctrl G ใช่ไหม มันจะรวมหลายๆอันเป็นอันเดียว แต่ถ้าเราต้องการที่จะแบบว่าปล่อยให้มันแบบกลับไปหลายอันเหมือนเดิมให้กด Ctrl Shift แล้วก็ G ปุ๊บเนี่ยมันจะแตกมา เนี่ย เดี๋ยวเอาตาเข้ามานิดนึง ขยับนิดหน่อย ประมาณนี้ ดีขึ้นเยอะ โอเค นะ ได้อยู่ คิ้วนิดนึง แต่ปกติเราไม่ค่อยวาดคิ้ว คิ้ววาดไงวะ ประมาณนี้ไหม โคตรตลกเลย เอาเป็นบางๆแล้วกันเนาะ เป็นคนคิ้วบาง ประมาณนี้แล้วกัน ให้มันแบบแลดูไม่มีอะไรขาดเลย ได้อยู่ จมูกง่ายๆเลย ง่อยๆ โฉะ มา จมูกแค่นี้แหละ แล้วก็ปากทำการยิ้ม ยิ้มยังไงเดี๋ยววาดปากไม่เป็นด้วย normal ยิ้ม ยิ้มแบบธรรมดา ดูเป็นแบบว่าคนมีผู้ดี โอเค ทีนี้เราจะต่อด้วยคอ เดี๋ยวผมจะวาดอันท้ายๆ มันจะได้แบบว่า ผมจะวาดอันท้ายชึบคอเนี่ยเราจะตัดมาเป็นอย่างนี้แล้วนะ เนี่ยแล้วก็ลงมา ชุบ ชุบ ชุบชบ นะ อันนี้คือคอ แล้วเราก็จะไปว่าด้านหลังปักนี่แล้วเราก็จะเลือกสี อือฮึ เนี่ยที่เราจะวาดผมในท้ายก็เพราะมันจะได้กะระยะจากคอง่ายนี่แหละ ชึบ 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 ชึบชึบ เอาผมแบบ ผม basic basic ฟึบ ประมาณนี้แล้วกันอาจจะดูหัวฟูไปหน่อยแต่ก็นิดหน่อยปล่อยผ่าน เอาจริงมาไล่สีได้นะแต่ปล่อยไปแล้วกันไม่อยากไล่ขี้เกียจ อ่ะไล่สีนิดนึงแล้วกัน เนี่ยถ้าเราจะใช้แบบฟังก์ชันไล่สีใช่ไหมเราก็จะเลือกสีก่อนเดี๋ยวจะไล่เป็นสีใบหน้าเนาะทีนี้เราจะใช้ตัวนี้เนี่ย ในการไล่สีเราจะปืดลาก ที่ฝั่งนี้มันเป็นดำๆอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันแบบมองทะลุนะเราจะปรับเป็นสีอ่อนๆหน่อย เนี่ยวันนี้ก็จะไล่สี เห็นไหม สีจะต่างนิดหน่อยแต่ไม่ชอบไล่อะเอาเป็นเหมือนเดิมแหละ ไล่ไว้ก็สวยนะแต่พี่ไม่ชอบเฉยๆไหปลาร้านิดนึงไหปลาร้านิดนึง ทีนี้ก็ตัวนิดหน่อยตัวนิดหน่อยไอตัวเราจะวาดแบบว่าแขนขาตัวแยกกันนะ กระดกน้ำนิดนึงเก๋ เดี๋ยววาดตัวก่อน อันนี้คือตัว มันจะวาดเหมือนคนพิการนิดนึงก็ไม่นิดแต่ก็คนพิการเลย อันนี้คือตัววาดแบบว่าอกกว้างๆเป็นชายว่าอกสามศอก กว้างไปว่าฝั่งนู้นหดลงมา แล้วก็ชุบ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะ ชุบชุบชุบอันนี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะภาพมันโหลดไม่ทันเฉยๆโน้ตบุ๊กไม่ค่อยจะดี เลือกสีเสื้อ แล้วทีนี้เวลาที่เราจะวาดแขนเสื้อใช่ไหม ก็จะวาดแบบ ชุบให้มันแบบพยายามต่อจากล็อกเดิม ชุบเราก็ตัดไว้แค่นี้ละ double click ตรงเนี้ย double click เลย เราจะเลือกสีเดิม ปึ๊บปึ๊บสีไหนวะเมื่อกี้อันนี้เหรอ อันนี้เหรอนี่ไง แล้วเราก็จะวาดแขน วาดมาจากตรงเนี้ย วาดแยกเลยอะ <laughs> แยกแบบแยกอะ เฮ้ยเราก็จะกำมือเนาะเพื่อแบบทำไมต้องกำมือก็เพื่อความวาดง่ายอะขี้เกียจวาดแบบมือต้องวาดทีละนิ้วอีก อย่างเงี้ยกำมือวาดโคตรง่ายอะ ชึบ แล้วทีนี้เราก็จะเอาแขนเสื้อเนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ย ปึ๊กมันก็จะขึ้นมาด้านบน เราจะใส่สีนิดหน่อย สีเนื้อเหมือนเดิมทีนี้ เราจะทำการ crop แขนกับแขนเสื้อเนี่ยรวมกัน control ไม่ใช่ control เนี่ยเราจะเลือกอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะกด shift ค้างไว้กดปุ๊บเนี่ยมันจะเลือก2 object พร้อมกันได้แล้วก็ control G แล้วทีเนี้ยเราจะกดคลิกคลิกอีกรอบนึงตรงเนี้ย ปั๊ก เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นการหมุนอย่างเงี้ยเนาะ ทีเนี้ยเราต้องการให้มันหมุนโดยมีแขนเสื้อตรงเนี้ยเป็นแกนหลักเราจะลากไอ้เนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ย ปึ๊บ ให้แกนอ่ะมันอยู่ด้านบนเลยเราก็ต่อแขนเสื้อ เนี่ยให้มันเนียนๆเงี้ยเวลาเราจะหมุนแขนให้มันเดินมันก็แบบ นี่ ด้วยความแนบเนียน ประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวตั้งไว้ดีๆก่อน โอเคแล้วชิ้นส่วนแรกละ เห็นแล้วก็วาดแขนอีกข้างหนึ่งก็ Ctrl C Ctrl V Copy มาปกติ แต่ Copy มาปุ๊บมันก็ต้องเอามาเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยอะเนาะ เปลี่ยนอันแรกเลยก็คือรูปแบบแขนเสื้อ แบบนี้บ่ได้ดิ ฟลุป พี่จะสับฝั่ง แล้วก็หมุนนิดนึง ให้มันต่ออย่างนี้ อันนี้คือแขนเสื้ออีกข้างหนึ่ง แล้วทีนี้ตรงเนี้ย เราก็ต้องเพิ่มนิ้วมือเข้าไป เราใช้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ลากขึ้นมา กดชิปปุ๊บเลือกสีขอบ ให้มันกำให้มันงอ ไอ้ที่พี่ให้มันงอเมื่อกี้พี่กดตรงนี้นะเนี่ยอันที่สองเห็นไหม แล้วเราก็เลือกเนี่ยไอ้จุดกลมๆตรงเนี้ย โอเค แล้วก็หมุน นิ้วก้อย กลาง นาง ชี้โป้ง โป้งต้องสั้นๆหน่อย สั้นมูทู ไม่สวยเลยมันคนละไซส์กันอะ แต่ปล่อยไปแล้วกันนี่หน่อยไม่บ่อยแล้วกันอันนี้ไม่สวยจริงแปลกๆอ่ะ ให้มันแบบสั้นมูทูแต่ใหญ่ ดีขึ้นเยอะแต่ไม่เป็นธรรมชาติเลยแปลกๆแปลกสุดๆเดี๋ยวลากเข้ามานิดนึง ไอ้นี่ก็เก็บหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ ดีขึ้นอยู่มั้ง ประมาณนี้แล้วกันแล้วเรา crop เนี่ยอันแรกเหมือนเดิมลาก crop ฟุบ Ctrl G รวมอันเดียวกันกดคลิกรอบนึงปุ๊บแล้วก็เลือกจุดแกนกลางจุดหมุนเป็นตรงนี้ แป๊กโอเค เราจะชิ้นส่วนที่2มา ต่อไป กางเกง ก็ easy easy อะวาดแยกขากันนะเหมือนแขนนะแยกกันแบบแยกกันสองข้างขาก็แยกกันเหมือนกัน ขาข้างแรกขาข้างที่หนึ่ง กางเกงสีอะไรดี เขียวเข้มดำแล้วกัน ดำดีไหมอ่ะดำดำดำ ทำไมกางเกงต้องเป็นสีดำใช่ไหมเพราะว่าจะทำให้รองเท้าเป็นสีดำเหมือนกันมันก็จะแบบว่าแนบเนียนและเห็นชัดแล้วก็ไม่ต้องไล่สีไม่ต้องอะไรเลย ฟึบเป็นไงโอเคประมาณนี้ แต่มันควรจะมีสีหรือเปล่านิดนึงก็ยังดี อ่ะปล่อยไปปล่อยไปสีดำนี่แหละขี้เกียจแล้ว เอาเป็นว่ามีสีก็ดีแล้วกันแต่ขี้เกียจวาดสีขี้เกียจระบายสีให้มัน เนี่ยแล้วเราก็คุมปุ๊บ Ctrl G ลากให้จุดกึ่งกลางไปไว้ตรงนี้ Ctrl C Ctrl V เอาไปไว้ล่างสุดเอาไปไว้ล่างสุด เฮ้ยแต่มองอย่างนี้น้องๆจะมองภาพไม่ออกนะ เอาเป็นสีแดงแล้วกันจะได้มองออกเนี่ยไอเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะเนี่ยขาฝั่งเนี้ยจะอยู่ทับ นะอยู่ทับไว้อย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ปรับเป็นสีดำเหมือนเดิม โอเค แล้วแขนเนี้ยมันต้องอยู่ล่างสุดนะเห็นไหมตอนนี้มันทับแขนใช่ไหมเราต้องไปไว้ล่างสุด เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอันนี้อยู่บนสุดถูกละ แล้วก็มาประกอบกัน เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้คือแอนิเมชันเดินหนึ่ง เนี่ยหนึ่งมันจะประมาณเนี้ย มันจะมี4ตัวเป็นแอนิเมชัน3สิ3แอนิเมชันอันนี้อันที่2อันที่2เนี่ยเราจะแหวกแขนนิดนึง แหวกแขนข้างนี้นิดนึง แล้วก็แหวกขา เฮ้ย พอดูงี้ตรงนี้ไม่ผ่านเว้ย ให้มันขยับมา เฮ้ยถ้าขยับตรงนี้จะเป็นร่อง อ่ะเหมือนเดิมแหละ โอเค ทับไป ทับมา แปลกๆไหมพอเป็นสีดำแล้วโคตรแปลกเลย อ่ะปล่อยไป อันสุดท้ายสุดท้ายอันสุดท้ายปุ๊บแขนก็จะเข้ามาอย่างนี้เนาะ อุ้ยเผลอลากคอ แขนก็จะดันเข้ามา ข้างนี้ก็จะหมุนกลับไป ข้างนี้จะฟูบไปข้างหลัง ข้างนี้ก็ฟูบไปข้างหลังเช่นกัน นิ้วโผล่ไว้ปล่อยไป อีก ประมาณนี้ แน่ ตอนเล่นแอนิเมชันจริงมันจะเป็นแบบว่า มันจะเปิดด้วยอันไหนก็ได้ระหว่างสองอันเนี้ยไม่อันเนี้ยกับอันเนี้ย แล้วทีเนี้ยก็จะใช้อันนี้ขั้นกลาง แล้วก็อย่างนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยแอนิเมชันหรือแบบเดินหยุดเดินหยุดเดินหยุดแล้วมันจะ loop อยู่อย่างเงี้ย get ไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้แอนิเมชันแบบว่าสำหรับผู้เล่น 2 คน สิ่งที่เราต้องทำก็คือการ 1 ก็วาดใหม่ กับ 2 สไตล์คนขี้เกียจหน่อยก็จะแบบว่า ทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เสื้อเปลี่ยนสี เราก็จะเปลี่ยนสีเสื้อเอา <laughs> โอ้เปลี่ยนสีเสื้อก็อย่าลืม Ctrl Shift G นะ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนทั้งแขนเลย เราจะเปลี่ยนแค่แขนเสื้อ ไม่งั้นเราจะไม่เปลี่ยนแขนปกติ Ctrl Shift G เนี่ย เราจะเปลี่ยนสีเสื้อ Ctrl Shift G โอ้ปวดข้อนิ้ว กดอะไรไปวะเนี่ย เดี๋ยวจบวันนี้ไปเอาคีย์บอร์ดใหม่แล้ว คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กใช้โคตรปวดนิ้วเลย ไม่ใช่ปวดนิ้วปวดข้อมือ ใช้นานไม่ได้เลย มือแทบหัก ร่างกายบอบบางจัด กระดูกก็ไม่ค่อยจะดี นั่งนานก็ไม่ได้ เริ่มปวดหลังตอนเนี้ย นี่ลบทิ้งเลย เราก็ไปเอานี่มา อ่ะเกลียด นี่ อันนี้จะเป็น player 2 เป็นไง เราจะได้ player 1 player 2 animation มาแล้ว ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเซฟเนาะ เราจะคุม ไฟล์ export เป็น png image ปุ๊บ เราจะ select export as อันนี้คือเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะให้ไป ยังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์เลย สร้างไว้โฟลเดอร์ G แล้วกัน ได้ G ได้ D ดิไม่ใช่ได้ G ได้ D ได้ D ปุ๊บ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ สอนเกม สอนเกมเล็กหน่อย โอเค แล้วเราก็จะสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาด้านในเป็น character ต้องแยก character 1 character 2 ไอ้แยกกัน อันนี้เป็น character 1 character 1 copy อันนี้เปลี่ยนเป็น character 2 ให้มันแบบง่ายๆเนาะ เวลาเราจะแบบทำอะไรก็จะ character 1 character 2 แยกกัน ทีนี้เราตั้งชื่อเป็นง่ายๆเลย 1 แล้วพอ เลือกพอร์ตปุ๊บ นี่ปุ๊บ กด export ตรงนี้ ปุ่มเขียวๆ แป๊ก เอาเซฟอันนี้ต่อ เราก็เลือก export as เหมือนเดิม export as ปุ๊บ เราก็ไปที่ที่เราแบบว่าเก็บไฟล์ไว้ตอนแรก พี่เก็บไว้ได้ดี สอนเกม เราสอนเกม ไม่ใช่ได้ดี เราเก็บไว้ได้ C เหรอ อ๋อ นี่ได้ C ไม่ใช่ได้ดี ต้องไปได้ดี เออ ได้ดี ได้ดีก็แย่แล้วนี่ได้ C เมื่อกี้กดได้ดี ไม่ใช่เหรอ Open เออ แล้วทำไมไปได้ C ได้วะ สอนเกมเด็กหน่อย Character 1 อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็น 2 Save Export ไอ้นี่ก็ Export โอ้ต้องมาเลือกทุกรอบแบบนี้ลำบากเนาะ อาจจะมีวิธีที่ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ก็ได้ทำไม่เป็น เพราะงั้นก็ปล่อยไปแล้วกัน 3 export เออแล้วก็ตอนที่พี่แบบว่า ซูมไปซูมมาระหว่างอันอย่างเงี้ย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 คือ เราจะเลือกจุดซูมด้วยเมาส์เราเนี่ยเหมือนเราจะซูมเอาตรงนี้หรือซูมเข้าตรงเนี้ยเราจะกด control ค้างไว้ปุ๊บ control ค้างเสร็จใช่ไหม เราจะใช้ไอ้แบบลูกกลิ้งตรงเมาส์ในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกโดยมี cursor เราเป็นจุดศูนย์กลางเนาะเหมือนเวลาพี่จะขับแบบอยู่บนตัวละครตัวที่หนึ่งใช่ไหมพี่อยากไปตัวละครนู้นปุ๊บพี่ก็จะใช้ตัวละครที่หนึ่งเป็นจุดกลาง control ค้างปุ๊บแล้วพี่ก็ซูมเอา ซูมเอาเสร็จปุ๊บพี่ก็เลื่อนไปตัวที่พี่อยากซูมไปเอาเมาส์ไปทับไว้ control แล้วก็ซูมเข้า zoom in เนี่ยประมาณเนี้ย get เนาะ get แหละ get เนาะต้อง get แล้ว โอเค แล้วก็ได้ดี เออขี้เกียจ ขี้เกียจเข้าออกโฟลเดอร์หลายรอบทำไปทำไม เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่ง character โอเค character สองก็ทำเหมือนเดิมแต่เราจะเก็บไว้ที่แบบว่าเนี่ยเราจะเก็บไว้ ไอ้ character หนึ่งเราเก็บไว้ character หนึ่ง character สองเก็บไว้ character สองแค่นั้นแหละ get ไหม เก็บไว้ไหนวะเอานี่ไงนี่ไง character สองเราเก็บโฟลเดอร์เนี้ยเราก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม1 2 3 4แค่นี้แหละประมาณนี้ character ที่เหลือก็จะเป็นไอ้พวกปุ่มกดเงี้ยเดี๋ยวคุณครูน้องก็สอนทำแหละเขาอยากได้แบบไหนเดี๋ยวเขาก็บีบเอา อันนี้พี่น่าจะไม่ได้สอนเพราะพี่ก็ขี้เกียจไม่ใช่พี่ขี้เกียจเพราะครูน้องน่าจะสอนอยู่แล้ว ถ้าครูน้องสอนอยู่แล้วมันก็ easy เนาะใช่ไหมใช่ไหมโอเคประมาณนี้แหละ character ไปละ